สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเว็บเติมเกม 24 Store นะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเติมเกมนะครับเราจะมาสุ่มรางวัลหรือสุ่มเพชรนั่นเองนะครับที่ผมมาแนะนำเว็บนี้ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าเว็บนี้นะครับได้จดใบพาณิชย์ได้ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาในเว็บแล้วเราสามารถล็อกอินโดย Facebook ก็ได้นะครับผมเมื่อเรากดปั๊บก็จะเด้งมาหน้านี้ทันทีเลยนะครับผมต่อมานะครับผมให้เรากดมาที่คำว่าเติมเงินนะครับแล้วก็เลือกอันที่2นะครับแจ้ง ID Wallet นะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเราก็เติมโอน wallet นะครับให้กับเบอร์นี้นะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงมากรอกไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เติมไป50เครดิตนะครับก็กดมาที่สุ่มของรางวัลนะครับจะมีกิจกรรมให้เล่น3เกมนะครับผมก็จะมี Lucky Spin โยกสล็อตนะครับส่วนผมจะเล่นเป็นโยกสล็อตแบบ3อันนะครับผมก็น่าจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สุ่มทีละครั้งเนี่ยจะสุ่มทีละ10เครดิตนะครับผมโอกาสที่จะได้ก็จะมี3เท่าเลยนะครับผมเพราะว่าจะมี3สล็อตให้เราเล่นนะครับผมแล้วก็แต่ละสล็อตนี่จะเป็นทั้งโทรศัพท์ทั้งเพชรแล้วก็ทั้งเป็นเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผมเฮ้ยโอ้โหมาอันแรกก็ได้เพชร 1,600 เลยนะก็นี่นะครับผมโอเคสุ่มมาแค่ครั้งแรกก็ได้เลยนะฮะ ดีจัดๆเลยนะครับผมรอบต่อไปครับผม มาดูกันนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ได้ 1,600 เพชรอีกแล้วนะครับผม อ้าวได้จริงเหรอเนี่ย โอ้โห สุ่มไปอีกเลยนะฮะ วันนี้ผมเติมมาแค่50เครดิตเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหรอบนี้ได้150เพชรนะครับ156เพชรนะครับผม อีก2รอบนะครับเหลืออีก2รอบเท่านั้น ดูนะฮะเราจะได้อะไรหรือเปล่า โอ้รอบนี้ไม่ได้นะครับ เหลือรอบสุดท้ายนะครับทุกคน ไปฮะ รอบสุดท้ายขอ สักพันเพชรขอสักพันเพชร เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยไม่น่าได้นะครับผมโอเคนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะได้มาประมาณ 3,000 กว่าเพชรนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่เลขนะครับผมแล้วก็วิธีการเติมเพชรเข้าเกมนะครับเขาทำกันยังไง อันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาในเว็บเติมเกม Garena นะครับผมก็ จะเลือกเป็นเกม Free Fire นะครับผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า ID เกมของเราก็ได้นะครับผม เมื่อเราล็อกอินนะครับผมหน้าตาก็จะเด้งมาประมาณนี้นะครับส่วนผมจะเลือกอันนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นช่องที่2ของเกมนะครับแล้วก็เราสามารถก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับผมอันนี้คือโค้ดที่ผมเติมเกมแล้วนะครับทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะอันนี้เป็นโค้ดที่ผมสุ่มได้นะครับผมเติมไปแล้วมันเติมอีกไม่ได้นะครับแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมได้จริงนะครับผม156นะครับแล้วก็เหลือ 1,600 อีก2อันนะครับผมเดี๋ยวขอก๊อปวางให้เสร็จเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับผมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมนะว่าผมจะได้เพชรเท่าไหร่ได้เพชรจริงหรือเปล่านะครับผมมา นี่นะครับทุกคนเพชรผมก็เข้ามาแล้วนะครับเป็น 3,934 นะครับบวกกับที่ผมมีอยู่ใน ID อยู่แล้วนะครับผมก็ได้จริงนะครับผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับก็ลองไปสุ่มได้เลยนะครับหรืออยากจะเติมเกมเว็บ24 Store ก็สามารถไปเติมได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องของ Cake อันนี้อะไรไม่ใช่ โอ้โหออกยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูดิอันนี้อะไรอ่ะ Superstar Box กล่องดวงใจหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม อ่ะ โอ้โหไม่ออกเลยเว้ยไหนลองสุ่มแบบพิเศษดิ แบบพิเศษทีละ50นะครับ มา แบบพิเศษเฉียดแล้วทุกคนเฉียดแล้วเฉียดแล้วโอ้โห ไม่มาเลย <laughs> ไม่มาเลย โอ้โหทุกคนสังเกตเพชรผมเพชรจะหมดแล้วอ่ะ <laughs> หมดไป 1,400 แล้วมั้งเอ้ย หมดเท่าไหร่ 1,500 นะครับผมประมาณ 1,500 ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ไม่ได้แต่ว่าได้แล้วนะนี่นะ อยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับผมแพ็กเกจเปิดไปเลยก็แล้วกัน นี่ชุดอย่างเท่เลยนะครับใส่ทั้งเซตไปเลยโอ้โห เท่มากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูลงโซนกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป โอ้โหเข้ามาคนแรกเลยผมลืมบอกนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2:00 กว่าแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าคนจะตึงหรือเปล่านะจะเจอคนตึงหรือเปล่านะ มาแล้วมาลายคนนึงแล้วก็ชุดโรนัลโดสายฟรีมาแล้วนั่นไง 2:00 นะ 2:00 ไม่ค่อยมีสายเติมเลยส่วนมากสายเติมจะอยู่ที่เที่ยงคืน 1:00 นะครับผมนี่นะ ก็มันก็ดึกแล้วนะครับตีสองตีสามคนเขาก็นอนกันแล้วนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าเกมลงโซนมาทำไมกัน เฮ้ยมีคน เดินมามีคนเดินมาสวัสดีครับเขาก่อนนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไรอ่ะ <laughs> อันนี้คือเขาใช้มาโครหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูดิใส่กระสุนโคตรไว โอ้ย ทุกคนคือผม ก่อนหน้านี้ที่ผมลงห้องโซนมาผมเจอคนที่มีท่าปักธงนะแล้วเขาทำบั๊กอะไรแบบนี้นี่แหละครับ แล้วแบบเขาวิ่งอยู่อย่างเงี้ยคือ ธงติดตามตัวเขาอะโคตรเท่เลยผมทำไม่เป็นอะพอไปถามเขาเขาก็วิ่งหนีอะธรรมดานะครับคนมีธงเขาก็นั่นแหละผู้สาว หาผู้สาวก่อน ย่อก่อนแล้วกัน ย่อ เอ้ยเขาย่อให้เราด้วย ถึงเราจะไม่ได้แต่งตัวเป็นสายเติมนะแต่เราก็แต่งตัวชุดใหม่นะ เอ้ยเขาให้หัวใจคืนด้วยทุกคน ว้าว มากับใครหรอ มากับใครหรอผมว่าน่าจะมาคนเดียว คงไม่มีเสื้อคู่มาแถวนี้หรอกมั้ง นั่นไงเข้าทาง นี่จีบหน่อย <laughs> คำ อีเข้าใจ เฮ้ยหรือว่าเขาย่อให้ผมว่าผมมีป้ายแกนวะอันนี้ก็ไม่รู้นะเดาเอาเขาสวัสดีอ่ะ <laughs> อ่ะทุกคนดูห้องนี้มี10คนนะครับรวมทั้งหมดเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมปักธงแล้วจะมีใครมาหาเราหรือเปล่านะมาทุกคน 1 2 ไป นี่ ยังเฮ้ยเมื่อกี้เขาด่ากันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเจอปักตะไคร้นี่ปักไปแล้วนี่มีสาววิ่งมาหา ผู้สาววิ่งมาหา เอ้ยเขาคามุยออกไปแล้วอ่ะคนนั้นน่ะ นี่เริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้วทุกคน เฮ้ยใช่พี่เค้กบอกเฮ้ยผมว่าผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เฮ้ยอ่านชื่อไม่ทันเอ้ยอ่านข้อความไม่ทัน เดี๋ยวพี่ไม่ก่อนข้อความฟัดนะเมื่อกี้ โอ้โหอีกแล้ว พี่เค้กไม่ยิงเกิน <laughs> นี่พี่เค้กคนหล่อเองซีโฟ ซีโฟมาสั้น <laughs> ไม่น่าใช่โอ้โห เขาบอกว่าไม่น่าใช่อ่ะนี่จบล้าจบล้า <laughs> ขำขำขำ นี่หาสาวหาสาว <laughs> ขำขำ อะไรอะทำคลิปอะไรนะอ่านไม่ทันปักใหม่โอเคปักเลย พี่เค้กไปสูบอะไรอะ <laughs> ไปสูบกันบ่อ ผมเติมมาแล้วผมเติมมาแล้ว ถ้าผมไม่เติมผมไม่อยู่ตีสองหรอก <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> ไม่น่าพอ ดีดดีดดีด <laughs> โอเค ไปละ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ เอ้ยก็ผมนี่แหละครับฮัลโหลผมไม่ใช่ซีโฟนะผม Cakexi ครับ โอเคไปแล้วให้หัวใจเขาไปแล้วกัน ปิ๊งปักให้หน่อย ผมไม่รู้นะว่าห้องนี้คนจะเข้ามาเยอะหรือเปล่านะเฮ้ยห้องนี้สายเติมเยอะอยู่สายเติมเยอะอยู่ ผมวิ่งไปหาสาวก่อนเลยอะอันดับแรกอะ นี่ชื่ออะไรอะ ผู้หญิงผู้ชายวะ <laughs> เดินวนเดินวนเดินวนเฮ้ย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 โดนแย่ง เฮ้ย โดนแย่งเฉย เอ้าโอ้เป็นไงเขาไม่ให้หัวใจคืนสมน้ำหน้า มาแย่งของผมได้ยังไง ให้หัวใจให้หัวใจ ดีครับ นี่ลุงให้หัวใจลุงให้หัวใจ แฟนผมแฟนผมแฟนผม <laughs> ฟันฟันฟันคือเขาต้องพิมพ์อะไรอยู่แน่ๆเลยทุกคน ขอโทษครับอุ้ยคนดีคนดีคนนี้คนดี เออ <laughs> ปั่น <laughs> ปั่นได้เฉยเลย นี่รักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> เฮ้ยเขาไม่ขยับเลยอ่ะคนเนี้ย งงนะ <laughs> เฮ้ยตามน้ำหน่อยสิผม <laughs> นี่แถแถล่มเฉย จริงๆผมจะพิมพ์ว่าลืมนะทุกคนพิมพ์ยากๆยังไงไม่รู้ตาลายนะฮะลืมเฉยเฮ้ยห้องนี้คนตึงอยู่คนตึงอยู่อายุเท่าไหร่21ครับ21ครับอายุ21ครับเขาจะด่าผมแก่ปะเนี่ย ร้องแก่ <laughs> เฮ้ยเขาแอคกันอ่ะเขาแอคกัน เขาแอคกันทุกคนเขาแอคกัน นี่ ไอเคมังกร เคมังกร ไม่มีคนละต้องมีคนมีแล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ยเขาย่อว่ะ เอ๊สกา เอาแล้วเอาแล้วทรงเริ่มมาแล้วสักหน่อยก็ปักธงปักธง <laughs> ยังทุกคนยัง นี่ MP ผมดูเหมือนสายเติมไหมครับนี่ มีคนมีสกาด้วยทุกคนมีคนมีสกาด้วยเอ้าคามุยกดสกาแล้วคามุยแบบนี้ก็ไม่เอานั่นไงว่าแล้วปักธงครับจัดไปอย่าให้เสีย อี ปักปักปัก <laughs> เฮ้ยเท่อยู่นะ นี่ <laughs> ให้หัวใจผมด้วยคนที่ผมปั่นเมื่อกี้ให้หัวใจผมด้วย ให้หัวใจคืน <laughs> สวัสดีเขาด้วย นี่เฮ้ยชุดตึงห้องนี้ก็เฮ้ยคนนั้นน่าจะมาด้วยกันนะคู่นั้นน่ะใส่เสื้อคู่มาเลยนะ สวัสดี สวัสดีก่อน อยากขึ้นแรงแกนแล้วทุกคนตอนนี้ก็นั่นแหละตามแรงแกนอยู่ประมาณ200กว่าแต้มนะแต่ว่าโดนแซงไปตลอดเลย แบบจะถึงแล้วอ่ะคือแต้มจะถึงแล้วอีกประมาณไม่กี่แต้มอ่ะ100กว่าแต้มอ่ะก็มาลบนะครับลบแบบทีละ100 200ก็เลยเซ็งๆนะครับผม อยากมีท่าทางแรงแกนแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ก็ถ่ายรูป โอเคห้องนี้ผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มังกรบินรอบวงก่อนทีนึง ติดตามอยู่โอเคครับขอบคุณครับ
สุดยอดเลยลูกเพีย
เซอร์ไพรส์เลย นี่ทุกคนผมเปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะก็คือรีวิวชุดใหม่อ่ะผมจะรีวิวแค่ประมาณ2ห้องก็พอนะครับแล้วก็เฮ้ยมีสาวเดินวนสาวเดินวน เดินวนแล้วก็เดินหนีก็นะครับผมนี่ผมจะใส่รีวิวชุดใหม่แบบทั้งชิ้นทุกชิ้นเลยนะครับประมาณ2ห้องนะแล้วก็ห้องต่อมาผมจะเปลี่ยนแบบแต่งสไตล์แบบผสมนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าเท่หรือเปล่านะ ก็คือแต่งตัวเต็มอ่ะมันไม่ค่อยมีคนสนใจนะเราต้องแต่งตัวแบบ ชุดนั้นชิ้นหนึ่งชุดนี้ชิ้นหนึ่งนะครับผมมันก็จะออกมาเป็นนี่แหละโกโก้คันพามตลกละ อะไรอะช้างน้อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไอ้ช้าง ช้าง <laughs> มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ฮัลโหล เฮ้ย งงนะ นี่ปักธงใส่หัวช้าง <laughs> อะไรวะ โคตรงงเลยบั๊กอะไรอีกเนี่ย จบแล้ว โดนปักหัว <laughs> โดนปักหัวอ่ะโดนไปด้วย นี่ เกิดอะไรขึ้นเขาไปทำบั๊กอะไรตรงไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมห้องนี้คนมันตึงจังอ่ะแต่ว่ามันเลขบั๊กครับ นี่เอาคนนี้ดีกว่าคนนี้ทำบั๊ก นี่แหละอันนี้บั๊กอันนี้ผมทำเป็นนะแต่ว่า แกล้งไปหน่อย แกล้งเขาก่อนนะ สอนหน่อยสอนหน่อย <laughs> สอนหน่อยดูดิเขาจะสอนผมไหมย่อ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  เฮ้ย เขา สอนอะไร ท่านี้ท่านี้สอนท่านี้ <laughs> แอคหน่อยแอคหน่อยอะ แอคเฉย อ่ะจัดไปแอคทีหนึ่ง
I can fly.
<laughs> แอคหน่อยว่าสั้นแอคหน่อยก็แอคให้แล้วนะ เอ้ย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 วิ่งมาเลยอ่ะ เกินเกิน นี่ให้เขาให้หัวใจให้หัวใจเขาก่อน แอคเยอะไม่ดีนะอ่ะ นี่แอคหน่อยแอคหน่อยอันนี้ผมทำเพื่อคนดูนะไม่ใช่เลยนะจริงๆผมปักธงปั๊บผมก็ไม่อยาก แคน XI ด้วยโหรู้จักแคน XI ด้วยวะ อันนี้ทำเพื่อคนดูนะจริงๆผมไม่ค่อยชอบปักธงแล้วกดทุกท่านะมันนานนะครับผมแล้วก็กว่าจะแบบกดครบทุกท่าเขาคงด่าผมว่ามึงจะแอคทุกท่าเลยเหรออะไรเงี้ย ก็มาเอาทุกท่าเลยพี่เค้กหรือใครวะ นี่คนหล่อคนหล่อ <laughs> ขำเฉย เดี๋ยวตามไปดู ไปละเด้อไปละเด้อ อยากออกช่องโอเค นี่นะรักผู้นะเป็นไงพี่เอาน้องออกช่องละ ครับผมก็เปลี่ยนห้องเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย มีคนเข้าไวเหมือนเราเหมือนกันนั่นนี่อ่ะเดี๋ยวผมเอาห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายก็แล้วกัน มาไหนๆก็ห้องสุดท้ายแล้วปักธงให้มันไวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับผม นี่ เท่บอเท่บอผู้สาว <laughs> ขำขำขำ เฮ้ยมีธงเขาเราแอคว่ะเฮ้ย มังกรนี่มังกรฟ้ามันเชยแล้วต้องมังกรเขียวเพื่อน เฮ้ยหุยพลังพลังพร้อมกันเลย เฮ้ย มา เอาทุกท่า ไงเจอสายแอค สักพักปักธงนี่ฮาเลยนะ <laughs> สักพักเขาปักธงด้วยนี่ฮาเลยนะ เอาท่านี้ด้วยเอาเขาไม่มีท่านี้แน่ๆเลย อุ้ยข้างหลังทำอะไรกันอะอึบอึบอึบอะเฮ้ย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  เหลืองไหมเนี่ยช่องเหลืองไหมเนี่ย <laughs> ช่องบินช่องบิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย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  <laughs> ดูคนนั้นนี่ <laughs> ท้อว่ะทำอะไรกันน่ะ ให้เปิดห้องไหมให้เปิดห้องไหม <laughs> อึบอึบอึบอยู่นั่นแหละ <laughs> ขำเฉย ขอร่วมวง <laughs> ขอร่วมวง นี่นี่นี่ดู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 เข่าผมเข่าผม ยังไม่หยุดอีกพอผมกลัวช่องผมบินเว้ย แต่ว่ามันก็แค่วิดพื้นปะเนี่ยมันก็แค่วิดพื้น
ใช่ใช่
เห็นไหม มันก็แค่วิดพื้นขอวิดด้วยดิ เข้าไม่ได้อะ <laughs> เสียใจว่าเข้าไม่ได้ นี่ดูทุกคนผมนอนแล้ว เฮ้ย ใจไม่ดีเลยอย่าทำแบบนี้ผมใจไม่ดี <laughs> เฮ้ย วิดพื้น เฮ้ยไอ สัตว์เลี้ยงไปไกลดิ เกะกะว่ะ โอ้ โอ้เหมือนรู้อะเหมือนรู้ปิดมันแป๊บ ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาดู เท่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  <laughs> พอทุกคนพอเหอะพอเหอะพอเหอะ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ชุดใหม่นะครับถ้าทุกคนอยากได้นะครับก็ไปเล่นกิจกรรมได้นะครับผม ประมาณ เท่าที่ผมการันตี <laughs> เขาขำว่าเท่าที่ผมการันตีนะครับผมก็ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เพชรนะครับผมก็คงไม่มีใครเกลือกว่านั้นแล้วมั้งนะฮะ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ น้องติดใจพี่เหรอจ๊ะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Wow.
ปักตะไคร้